เกินนะครับ ส่วนที่เกิน แล้วก็กดออกครับ วีอาร์ขอโทษครับลืมทุกสีเลย เอาลืมเลยครับ กดนะ กดตรงนี้นะครับที่เป็นสลับสีนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลบครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ อ่า อ่า ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปหา อ้าวเราไปเลือกสีก่อนนะครับทุกคน ไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่ add สวัสดีครับ ผมโตนำใจครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของโตนำใจ Official นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเอ่อการ เอ่อการทำน้ำ เอ่อน้ำกระเซ็นนะครับ หรือน้ำกระจาย ทำมาจากผลไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการทำนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่สร้างกระดาษก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็กดที่ new ครับ หลังจากนั้นครับ กด ตั้งค่ากระดาษก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมตั้งเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ resolution คือ สามร้อย นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็กด create ได้เลยครับผม ต่อมาครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ก็ใส่ background ครับ background นะครับ จะใส่ที่คุณชื่นชอบเลยนะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ นะผมผมก็จะเอาสีขาวๆแบบยังไม่เข้มมากนะครับผม ต่อมาครับ เรามาดูกันต่อนะครับทุกคน มาหาไอ้นี้นะครับ ก็คือ ก็คือไฟล์ที่เราได้มานะครับ อันแรกก่อน เรามาเริ่มอันแรกก่อนนะครับ ก็คือนี่ครับ orange นะครับ orange นะฮะ ลากขึ้นมาครับ พอได้ก็มาครับ กดล็อกครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็กดที่ E ครับ ทำการลบพื้นหลังออกนะครับ นี่ จากนั้น กด กดลูกศรค้างไว้นะครับ ไปที่หน้าที่เรา เราตั้งไว้นะครับ จากนั้น ปรับ ปรับความเคลื่อนไหวแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ กด คอนโทรล ที นะครับ หลังจากนั้นครับก็ ไปหา สีนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึง อ่านี่สีนะครับ ลากขึ้นมาครับ แล้วก็ ปรับลดปรับครับจากนั้นก็ปรับเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปรับให้นิดนึงนะครับทุกคน อ่ะ ไม่ยากครับไม่ยากทุกคนก็สามารถทำได้ครับ สามารถไปทำโปรเจกต์เรื่องของการขายของก็ได้นะ ไม่ใช่อะไรมากมายครับ อ่า ที่ได้นี้แล้วนะครับ กดนี่เลยครับ เขาเรียกว่า ไอ้ที่เป็นใกล้ๆกล้องนะครับ add add yellow mark นะครับ อ๋อขอไปครับ add yellow mask ครับ พูดผิดทุกทีเลยครับ จากนั้นกดที่brush tool ครับ แล้วก็ลบพื้นหลังออกครับ ลบที่มันที่มันเกินนะครับ ส่วนที่เกิน แล้วก็กดออกครับ วีเอาเอาขอโทษครับ ลืมทุกทีเลย เอาลืมเลยครับ กดนะ กดตรงนี้นะครับ ที่เป็นสลับสีนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลบครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ อ่า อ่า ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ ไปหา อ้าวเราไปเลือกสีก่อนนะครับ ทุกคน ไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่ add นี่เลยครับเขาเรียกว่า add layer to นะฮะ อันนี้ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็เลือกนี่เลยครับ ไปใส่จับรูปนะครับ กดค้างครับ นี่ แล้วก็ stroke ออกนะครับ ไม่เอานะครับ แล้วก็ที่ fill ครับ ไปเลือกสีนี่ที่ได้มาก็คือสีส้มครับ ก็คือสีเดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆกดนี่เลยครับ นี่เขาเรียกว่า add อ่า ไม่ใช่ฮะ alternate ครับ นี่เพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับ ดูดูลูกศรนะครับ หลังจากนั้น กดเลย นี่ก็ก็กลายเป็นสีเดียวกันแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมหลังจากนั้นก็ลบไอ้นี้ออกนะครับ ก็กด add layer mask นะครับ add layer mask ครับ ขอโทษครับ ลืมผิด ผมเรียกผิดทุกทีเลย เป็นสีดำนะครับ ทุกครั้งต้องเป็นสีดำนะ เดี๋ยวลบนิดนึง อ่า โอ้ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ เกือบลืมครับ เพื่อนๆ กดลากทั้งสองอันนะครับ แล้วก็กด Ctrl E ครับ มันก็จะกลายเป็น layer เดียวกันแล้ว จำได้อ่ะกด enter ไปเลยแล้วก็กดนี่ครับ add layer add layer มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลบไอ้นี้ออกนะครับจิ้มเกินเกินลบเลยครับจิ้มจิ้มมา จิ้มจิ้มครับ อ่า อ่า นี่ได้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับกดทั้งสองอันนะครับค้างไว้นะครับ แล้วก็กด Ctrl G นะครับก็จะกลายเป็น กลายเป็น อ่าโฟลเดอร์เดียวกันแล้วนะครับถ้าหากกรณีนะครับถ้าคุณต้องการแก้ไขนะครับให้กดนี่เลยนะครับ กด Shift Ctrl G นะครับ นี่มันจะกลายกลับมาคืนสู่สภาพแล้วนะครับเอาละกด Ctrl Z เหมือนเดิมครับ เอาละหลังจากนั้นกด Ctrl G ครับ ปรับขนาดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะมาก หรือน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยนะฮะ ต่อมาครับก็ทำการนี่เลย ทำการใส่วงกลมครับรูปร่างนะ แล้วก็ลงมาครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับทุกคน พอเสร็จแล้วนะครับ ไปอ่ากด Move Tool นะฮะแล้วก็ไปที่ Filter ครับแล้วก็เลือกที่ Blur แล้วก็ Motion Blur ครับ นี่ ปรับแล้วแต่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนะครับใส่อันที่สองเลยครับ ได้มาสองอันแล้วนะครับ เอาล่ะครับ สุดท้ายอ่ะล่ะสุดขั้นตอนสุดท้ายครับเราก็มาดูกันเลยนะครับพิมพ์พิมพ์อ่าพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมพิมพ์คำว่าโตนำชัยนะครับ ปรับขนาดก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะแบบไหน นะครับแล้วแต่คุณเลย อ่า นะครับปรับฟอนต์ก็ได้นะครับเปลี่ยนฟอนต์แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมจะ เป็นขนาดไหนนะครับแล้วแต่เลย อ่าเสร็จแล้วครับก็เป็นวิธีนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ อ่านำไปนำไปทำตามได้นะครับเพื่อนๆก็ อ่าไม่ยากเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับต่อเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม